บายบาย ครูสลาบอกให้ผ่าน แต่ด่านตำรวจสุวรรณบอกให้จอด มันแนวใดนี่ โอ้ยนะ อันนี้ครับนะ เขาบอกว่าครูสลานะบอกให้ผมผ่านเนาะ แต่ด่านตำรวจสุวรรณบอกให้ผมจอด มันยังไงนี่ <laughs> โอ้โห มีแฮง โอเคนะครับ วันนี้เรามาย้ายฝุ่น บ้านผมย้ายฝุ่นถึงฤดูเขาเรียกว่าฤดูทำไร่ทำนาเนี่ย ฟ้าเบย เมื่อมองฟ้ามน คิดถึงอุบล บ้านแฟน ไม่พบแม่ตาซ่อนแลน บ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน เบอร์ ขนาดผมไม่ใช่นักร้องนะครับเนาะ ผมก็ไม่ใช่นักรัก แต่ผมเป็นนักล้วง คือผมจกอย่างเดียวครับ <laughs> โอเคนะครับเนาะ วันนี้เรามาย้ายฝุ่นอีกครับ โอ้ย ถึงประมาณช่วงนี้ก็จะมาประมาณ โอ้ย มันไม่ได้แก้ของก็อย่างนี้ครับ มาลิ้นพันกันเนาะ <laughs> นี่ครับ ในช่วง 5 โมงเย็นโดยประมาณแล้วครับ ขอเช็คเวลาก่อน โอ้เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นู้นครับ ดงหนองบัวพุ้นเด้ โอ้ บ่แม่นที่นี้ครับ อ้าว เนี่ย มึงก็ว่าผมเลยเนาะ มึงเนี่ย บ้าครับ ก็ The Matrix ครับนะ โอเคนะครับเนาะ นี่แหละเขาเรียกบอกว่าเลือกงานไม่อดตายครับ ทุกอย่างที่ทำได้ ขายทุกอย่างที่ขายได้ ยกเว้นขายบริการทางเพศอย่างที่ผมบอก ฟรีครับผม มีแฮงนำกัน <laughs> นะ โอ้ ขายหมดทุกอย่างแล้วครับนะ ไม่เหลืออะไรจะขายแล้ว แต่แค่ว่าอย่างเดียวไม่ขาย ขายตัวกับขายใจ บ้า ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงมาเลยครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขนาดผมไม่ใช่ไทยประกันชีวิต ผมก็เป็นห่วงเป็นใยคุณยิ่งกว่าไทยประกันชีวิต โอ้ย โอเคนะครับนะ ถ้าผมฝากพี่ฝากน้อง เดี๋ยวผมจะไม่เสร็จครับนะ โอ้ นี่ครับ เหลือบ่หลายครับเนี่ย นี่ใบบอกให้ผม 200 ครับ <laughs> 200 บาทขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจ